เคล็ดวิชา
ยันต์กันผีก่อนที่ท่านจะศึกษาวิทยาคมได้โปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานตัดต่อลูกศิษย์ลูกหา Jarn Watwa ด้วย สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่าน วันนี้ Jarn Watwa ขอนำเสนอ ยันต์กันผีของหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม ยันนี้มีคุณวิเศษทางด้าน ป้องกันภูตผีปีศาจได้ดียิ่งนัก ท่านให้เขียนยันใส่กระดาษ นำไปเหน็บที่หลังคาบ้าน ตรงที่ห้องนอน หรือท่านจะทำเป็นตะกรุด แบบพกพาก็ได้ ป้องกันผีได้ดียิ่งนัก ในวิดีโอนี้ จะขอนำเสนอ วิธีการลงยันต์ และคาถาปลุกเสก มะสีสะพุทธาปนะชายเตอะองคะพุทธาปนะชายเต อุบาทะพุทธาปนะชายเต นะอักขระยันตังอุปัชชติ โมอักขระยันตังอุปัชชติ พุทธอักขระยันตังอุปัชชติ ทาอักขระยันตังอุปัชชติ ยะอักขระยันตังอุปัชชติ ยะอักขระยันตังอุปัชชติ ทาอักขระยันตังอุปัชชติ พุทธอักขระยันตังอุปัชชติ มะสีสะพุทธาปนะชายเตอะองคะพุทธาปนะชายเตอุ บาทะพุทธาปนะชายเต มะอักขระยันตังอุปัชชติ อะอักขระยันตังอุปัชชติ อุณาโลมาปนะชายเต นะโมพุทธายะสัตถุโนพุทโธ มะสีสะพุทธาปนะชายเตอะองคะพุทธาปนะชายเตอุ บาทะพุทธาปนะชายเต มะอัคระยันตังอุปัสสติอะ อัคระยันตังอุปัสสติอุนาโลมาปนะชายเตนะ โมพุทธายะสัตตุโนพุทโธ มะสีสะพุทธาปนะชายเตอะองคะ พุทธาปนะชายเตอุบาทะพุทธาปนะชายเต มะอัคระยันตังอุปัสสติ อะอัคระยันตังอุปัสสติ อุนาโลมาปนะชายเตนะโมพุทธายะสัตตุโนพุทโธ อัตถโกนจามหายันตังพมภักษะเมสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเล อัตถโกจามหายันตังพมภักษะเมสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเล อัตถโกนจามหายันตังพมภักษะเมสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเล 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 อัตถโกนจามหายันตังพมภักษะเมสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเล
คาถาที่ใช้ในการปลุกเสกคือ นะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะมะอะอุ ให้ปลุกเสกเป็นจำนวน108จบ จะสามารถป้องกันภูตผีปีศาจอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นอย่างดียิ่งนัก
ท้ายที่สุดนี้ขอคุณงามความดีจงอำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ที่รับชมและศึกษาวิทยาคม มีแต่ความสุขความเจริญ ประสบผลสำเร็จทุกประการเทอญ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ Jarn Watwa